ถึงแล้วครับ วังโขรีสอร์ท นี่โอ้คลองใหญ่ขึ้นจริงๆด้วยเนี่ย แหมจะถึงอยู่แล้วยังต้องมาติดหญ้าอีกนะ นี่ครับเขาหนองครับเห็นข้างหลังยอดเขาหนอง หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ เมตรเหนือระดับน้ำทะเลยอดเขาที่สูงที่สุด ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ รอบหน้าโกป๊อกแมนนะฮะมีโอกาส จะพาขึ้นไปบนยอดเขาหนองนะครับซึ่งเขาหนองสูงที่สุดในภาคใต้รองจากเขาหลวงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ โอเคเราก็มาถึง จุดหมายปลายทาง นะครับตรงนี้ไม่รู้น้ำลึกหรือเปล่านะ ผมลองลองดูก่อน ไม่น่าลึก โอเค ไม่ลึกครับแต่ว่าบินหินครับเราต้องค่อยๆเดินฮะ GoPro stop video GoPro stop video.